เต็มสิบไม่หักเลยสำหรับเครื่องฉีดน้ำตัวนี้นะพี่แรงจริงนะคะ ยี่ห้อ MASAKI ใครกำลังมองหาตัวออปชั่นเสริมล้างรถดีๆนะพี่แนะนำตัวนี้เลย MASAKI รุ่น เอ็ม ที สองแปดศูนย์ศูนย์ นะพี่ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย มาดูสเปคกันเลยมา ตัวนี้นะพี่กำลังไฟเขาให้มา สี่พันหกร้อย วัตต์ สามารถปรับบาร์ได้ถึง ห้าร้อย บาร์ ปรับบาร์ได้จริงนะพี่ ตัวนี้สามารถดูดน้ำได้ถึง สิบแปด ลิตรต่อนาทีนะคะ ความเร็วรอบอยู่ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าแรงจริง มา เดี๋ยวมาดูตรงนี้ <coughs> ตรงบาร์ บาร์ตัวนี้เขาให้มาเต็มนะพี่นี่ เป็นบาร์จริงไม่ใช่บาร์หลอก ปรับบาร์ได้จริงๆนะคะ เวลาปรับปรับตรงนี้นะ หมุนตรงนี้ หน้าแปลนตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นทองเหลืองแท้นะพี่ ตรงสายทางน้ำออกนี่อ่ะให้ดู นี่ อันนี้เป็นทองเหลืองแท้นะ นี่เห็นปะ เป็นทองเหลืองแท้นะ นี่ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ทองแดงแท้เลยพี่นะคะ มาพร้อมกับตัวล้อสามารถเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหนสะดวกมากๆเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ ตรงนี้ของแถมนะคะ จะมีตัวเป็นสายฉีดน้ำให้นะคะ เป็นสายฉีดน้ำไฮดรอลิกอย่างดีเลย แถมให้เลย สิบห้า เมตรนะคะ มาพร้อมกับโปรม้วนเก็บสายฉีดน้ำไม่ต้องให้มันระยงระยางแล้วพี่ ม้วนเก็บในนี้ได้เลยนะคะ นี่ตัวปืน อันนี้เป็นตัวปืน เป็นปืนสั้นนะพี่ เขามีก้านต่อแถมให้หนึ่ง หนึ่งก้าน ตัวนี้อันนี้ต่อเรียบร้อยแล้วมีให้นะคะ นี่ ตรงหัวสามารถปรับได้นะคะ นี่ ปรับได้นี่ แล้วมาดูตรงนี้ ตรงนี้นะคะ จะเป็นข้อต่อสองทางนะคะ นี่ ให้ไปนะ นี่ อันนี้เป็นข้อต่อสองทางเป็นทองเหลืองให้อย่างดีเลยอะของแถมอย่างอื่นนะพี่ก็จะมีตัวสายยางนะคะ ให้ไปหนึ่งเส้นนะคะ มีข้อต่อทางน้ำเข้าให้หนึ่งอัน คอปเปอร์สวมเร็วหนึ่งอันนะคะ ฟิลเตอร์ดูดน้ำหนึ่งอันนะคะ แล้วก็จะมีตัวกระบอกฉีดโฟมนะคะ สามารถทำโฟมได้ ตัวนี้จะเป็นเข็มแหย่รูปืนนะคะ เวลารูปืนตัน ตัวนี้สามารถจุ่มกับถังน้ำก็ได้ หรือจะต่อกับก๊อกน้ำก็ได้นะคะ ได้แบบสบายๆ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกัน ปรับบาร์นะคะ นี่นะคะ ลูกค้าตรงหัวตรงนี้นะคะ สามารถปรับได้นะคะนี่หมุนนะคะนี่หมุนนี้นะคะนี่ อันนี้เป็นแบบกระจายนี่เห็นปะ อย่างนี้นะคะ ปรับได้นะคะนี่ นี่นะคะ เดี๋ยวเราฉีดขี้ตะไคร่นะคะ ตรงที่พื้นดำๆตรงนี้นะดูนะ อันนี้ ที่มันไม่ดำอันนี้ที่มันดำนะ เดี๋ยวเราฉีดดู นี่ หลุดหมดเลยนะคะ นะนี่ นี่นะคะ สีหลุด แรงจริงค่ะนี่ นะคะ ฉีดขี้ตะไคร่ล้างรถฉีดน้ำต้นไม้ได้หมดเลยนะคะลูกค้านี่ แรงจริงนะคะ